ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ค่ะ วันนี้คุณแม่มีสบู่นะคะ สบู่ไม่ได้เอาออกไอยกหยิบยกให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนานแล้วค่ะสบู่ค่ะ ค่ะลูกค้าก็ทักเข้ามาว่าคุณแม่ได้มีสบู่อยู่ไหมมีค่ะ คุณแม่มีตลอดค่ะ ค่ะสบู่ของคุณแม่ก็เป็นสบู่ฟ้าทะลายโจรนี่แหละค่ะก้อนเก่าก้อนเดิมสีเขียวนี่แหละค่ะ ของดีบอกต่อค่ะใช้ ค่ะใช้ดีบอกต่อนะคะ ฟ้าทะลายโจรค่ะ ก้อนละ โอ้ยคุณแม่ก็สายตาไม่ดีก้อนละ90 บาทนี่แหละ อ๋อไม่ใช่ขนาดกรัม96 บาทก้อนละ96 บาทนะตามคุณแม่ดูแต่คุณแม่ขายที่ประเทศลาวก้อนละ100ค่ะ คุณแม่เคยเอาไปขายที่ประเทศลาวที่สวรรณเขตนะคะ10 ปีขึ้นหลังค่ะ ค่ะฟ้าทลายโจรค่ะ ของดีบอกต่อเจ้าเก่านั่นแหละค่ะ ฟ้าทลายโจรสมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ สกัดจากสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะก้อนละ60 บาทนะคะ ใช้ดีมากค่ะ ค่ะหน้าใสหน้าสวยนะคะ กระจุดด่างดำค่ะทำความสะอาดได้ล้ำลึกค่ะ กระจุดด่างดำล้างหน้าขาวสวยใสนะคะ ผิวพรรณผ่องใสค่ะ ค่ะรักษาโรคกลากเกลื้อนคันค่ะ ที่คุณแม่ได้มาใช้ก็ ค่ะ คุณพ่อบ้านนี่ค่ะ ท่านเป็นกลากนะคะ เกลื้อนหรือกากเกลื้อนนี่แหละมันห้าว่าขี้กากตามใบหน้าเต็มเมด ค่ะ ท่านก็เลยคุณแม่ก็รักษามาโดนนานบ่หายค่ะ แต่มาเจอสบู่ตัวนี้ค่ะ ใช้ประจำ12 ปีค่ะ ไม่ได้ใช้ว่าใช้ก้อนเดียวหายนะคะ เพราะว่าโรคเชื้อรานี่ค่ะ มันจะรักษานานมากนะคะ เพราะว่ามันอยู่กับที่ ฝังอยู่กับผิวหนังของเราค่ะ ค่ะ เราต้องรักษานานค่ะ สบู่นี่ค่ะ มันเป็นหน้าที่เราใช้ประจำอยู่แล้วค่ะ เราอาบน้ำล้างหน้า เราก็ต้องใช้สบู่ค่ะทำความสะอาดค่ะ รักษากากเกลื้อนค่ะ คันค่ะสระผมก็ดีนะคะ คุณแม่ก็เอาสระผมเลยนะคะ คุณแม่เอาสระคุณแม่ไม่ได้ไปหา พวกยาสระผมนะคะ แต่คุณแม่สระแล้วก็ครีมนวดตามไปนะคะ ค่ะ รักษาฝ้ากระจุดด่างดำค่ะทำให้หน้าขาวสดใสไร้ความกังวลนะคะ สวยค่ะ ค่ะใช้แล้วสวยค่ะบอกว่าใช้แล้วสวยค่ะ กลิ่นหอมละมุนละไมมากค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ ไม่ทำลายสุขภาพนะคะ ไม่มีผลกระทบข้างเคียงต่อสุขภาพค่ะ ค่ะใช้ดีค่ะ ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ก้อนละ60 บาทนะคะ ขายข้างก้อนนี้ค่ะ96 บาทค่ะ ค่ะ คุณแม่สาธิตให้ดูเลยค่ะ คุณแม่เคยสาธิตหลายครั้งแล้วค่ะ ค่ะ ถูแบบนี้ค่ะ สบู่อย่างอื่นไม่มีนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะสบู่อย่างอื่นไม่มีนะคะนี่ค่ะ ค่ะลูบๆค่ะ ค่ะหน้าเป็นสิวค่ะสิวอักเสบนะคะลูกหลานของเราเป็นสิวสิวอักเสบสิวหัวใหญ่ๆนะคะล้างหน้า 2-3 ครั้งค่ะหัวสิวนี่จะแห้งค่ะแห้งหลุดออกมาเลยนะคะไม่ต้องบีบนะคะใช้ดีมากค่ะฟ้าทลายโจรเนี่ยค่ะถ้าเป็นรักยาก็เป็นยารักษาโรคไอ้ที่โควิดที่ผ่านมานะคะ ค่ะมาเป็นลักษณะสบู่ก็ใช้ดีมากค่ะค่ะมาทำเป็นก้อนสบู่เนี่ยค่ะเห็นไหมค่ะลูบไปแล้วก็หายค่ะซึมไปในผิวหนังเลยนะคะ ค่ะสบู่ฟ้าทลายโจรนี่ดีมากค่ะซึมไปค่ะสบู่อย่างอื่นไม่มีแบบนี้นะคะคุณแม่เคยทดลองแล้วค่ะข้างใช้และไม่ใช้ค่ะจะ ผิวพรรณจะผ่องใสขึ้นมาเยอะนะคะ ค่ะรักษาค่ะผิวของคุณแม่ก็คุณแม่ว่าสบู่นี่แหละช่วยค่ะเพราะว่า คุณแม่ก็60กว่าไม่มีกระนะคะคุณแม่ไม่มีกระสักเม็ดนะในตัวนะคะเพราะว่าคุณแม่ใช้ประจำค่ะ ค่ะ12ปีนานมากค่ะใช้ประจำไม่เคยเปลี่ยนสบู่อย่างอื่นค่ะใช้ไม่ติดค่ะ ค่ะปกติอย่างอื่นมันจะฝืดนะคะไม่นิ่มนะคะตัวนี้นิ่มค่ะค่ะลูบไปแล้วก็นิ่มค่ะ ค่ะมันจะนิ่มมากค่ะ ค่ะเหมือนครีมทาผิวค่ะค่ะใช้ดีมากค่ะก้อนละ60 บาทนะคะถ้าคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่มีของตลอดนะคะคุณแม่เคยออกรายการหลายครั้งแล้วค่ะคุณแม่แนะนำให้ลูกค้า FC ของคุณแม่ดูหลายครั้งค่ะลูกค้าก็สั่งซื้อกับคุณแม่เยอะอยู่นะคะก้อนละ60 บาทค่ะพร้อมส่งนะคะโทรทักคุณแม่มานะคะคุณแม่ส่งให้ทุกวันค่ะ ค่ะก้อนละ60 บาทมันจะมีสีขาวด้วยค่ะนมข้าวค่ะนมข้าวก็ใช้ดีมากค่ะใช้แล้วหน้าขาวสวยใสนะคะ คุณแม่ก็ใช้แต่ตัวนี้แหละค่ะทำให้หน้าไม่แก่เร็วด้วยนะคะค่ะผิวพรรณก็อ่อนโยนนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะเป็นกลิ่นตัวก็ใช้ดีมากค่ะสบู่ฟ้าทลายโจรค่ะก้อนละ60 บาทค่ะเป็นสมุนไพรนะคะสกัดจากสมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ค่ะเป็นสมุนไพรนะคะเป็นยาก็ดีรักษาโรคโควิดนะคะเป็นสบู่ก็ดีค่ะรักษาโรคผิวหนังค่ะทำให้ผิวพรรณสดใสผิวพรรณสวยค่ะ ค่ะหน้าใช้แล้วก็หน้าขาวสดใสด้วยนะคะกลากเกลื้อนกระจุดด่างดำทำความสะอาดได้ดีมากค่ะ ค่ะกลากเกลื้อนถ้าเป็นกลากเกลื้อนนะคะให้ถูถูแบบเหมือนแม่ถูนี่ค่ะถูแล้วก็วนๆหมักไว้เลยค่ะตอนกลางคืนนะคะมันจะไม่คันมันก็จะค่อยหายไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะจะซึมเข้าไปในบริเวณผิวหนังไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะแล้วก็ทำให้ หายโรคกลากเกลื้อนค่ะโรคกลากเกลื้อนจะไม่มี มารบกวนเราอีกไหมจะไม่คันอีกนะคะ ค่ะเป็นชนตุใต้ร่มผ้าค่ะตรงที่ซอกขาหนีบนี่ค่ะ ถูค่ะถูเวลาก่อนนอนนะคะดีมากค่ะถูหมักไว้เลยค่ะเวลามันคันนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ
สวัสดีแม่นบ่ครับ สำลีก็ครับ